อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจออีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับสุดยอด เครื่องบินต้นแบบนะครับแบบ stealth นะครับหรือแบบล่องหนเนี่ย ของญี่ปุ่นนะครับมีชื่อรุ่นว่า Mitsubishi F-3 นะครับ โดย Mitsubishi F-3 เนี่ยเป็นเครื่องบินรบแบบ stealth นั่นเองนะครับถูกวางแผนเพื่อพัฒนาเพื่อใช้ต่อกรกับเครื่องบินรบของกองทัพจีนในอนาคตนะครับสืบเนื่องมาจากปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนนะครับเริ่มขยายอิทธิพลนะครับในภูมิภาคเอเชียอย่างชัดเจนนะฮะ ความน่าสนใจของ Mitsubishi F-3 เนี่ยก็คือ Mitsubishi F-3 นะครับผมจะขออนุญาตเรียกว่า F-3 ละกันสั้นๆ เป็นเครื่องบินรบแบบ stealth นะครับสามารถลดการตรวจจับจากเรดาร์ฝ่ายข้าศึกนะครับและเป็นเครื่องบินรบ ในยุคที่ 5 หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Generation 5 นะครับหรือ Generation 5 ก็แล้วแต่นะครับ โดย F-3 เนี่ยมันเป็นโครงการพัฒนาต่อเนื่องมาจากโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการรบขั้นสูงของญี่ปุ่นนะครับมีชื่อโครงการว่า ATDX นะครับ F-3 เนี่ยหรือ Mitsubishi F-3 เนี่ยเป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีชื่อว่าชินชินนะครับ โดยโครงการ ATDX ซึ่งเป็นโครงการต้นแบบในการพัฒนาเครื่องบิน F-3 เนี่ยได้เริ่มการพัฒนาในปี 2005 นะครับโดยมีการนำเทคโนโลยีเรดาร์ของฝรั่งเศสเนี่ย มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องบิน stealth นะครับโดยเขามีการคาดการณ์ว่าหากเครื่องบิน F-3 ของญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาสำเร็จแล้วเนี่ยจะนำมาแทนที่เครื่องบินรบรุ่นเก่านะครับอย่างเครื่องบินรบF-15J นะครับและเครื่องบิน Mitsubishi F2 Fighter ของญี่ปุ่นได้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหลายสำนักข่าวทางทหารก็วิเคราะห์ว่า Mitsubishi F-3 เนี่ย ยังอาจไม่สามารถเทียบได้กับเครื่องบินของสหรัฐอย่าง F-22 Raptor นะครับหรือ F-35 Lightning II นะครับแต่เครื่องบิน Mitsubishi F-3 เนี่ยก็อาจใช้ต่อกรหรือว่าเทียบเคียงได้กับเครื่องบินรบแบบ stealth ชางดู J-20 ของจีนนะครับหรือเครื่องบินรบซูคอยซู57ของรัสเซีย อย่างไรก็ตามเนี่ย Mitsubishi F-3 เนี่ยยังคงห่างไกลนะครับและยังอาจไม่สามารถนำมาใช้ได้จริงณเวลานี้นะแต่อนาคตก็ไม่แน่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มนะครับมีแผนจะสั่งซื้อหรือว่าซื้อ F-35A Lightning II เข้ามาประจำการแทนก่อนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Mitsubishi F-3 เนี่ยจะเปิดตัวในเวลาใดซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสื่อไหนให้คำตอบได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ เป็นโครงการที่ดีของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าบริษัทที่ทำการผลิตและพัฒนาเครื่องยนต์นะครับของ Mitsubishi F-3 เนี่ยหรือ เป็นบริษัทที่มีชื่อเรียกว่านะครับ Ishikawajima Harima เนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับโดยเป็นบริษัทวิศวกรรมญี่ปุ่นที่มีสำนักงานใหญ่ในกรุงโตเกียวนะครับหรือเรียกกันว่า IHI Corporation เนี่ยเป็นอีกบริษัทหนึ่งของญี่ปุ่นที่มีขีดความสามารถในการผลิตเครื่องยนต์นะครับให้กับเครื่องบินรบ Mitsubishi F-3 แล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับนะครับไลเซนส์นะฮะหรือว่า การอนุญาตนะครับได้รับการผลิต นะครับชิ้นส่วนทางทหารจากบริษัท General Electronics จากอเมริกาด้วยนะครับก็ต้องผมเลยบอกว่าเครื่องบิน Mitsubishi F-3 เนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่าในตัวเครื่องยนต์เนี่ย ได้ บริษัทนะครับจากญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงในการผลิตนะครับยุทโธปกรณ์เนี่ยมาช่วยผลิตให้นะครับโอเคครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ